ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง ฟาดแข่งกันในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ อาทิตย์ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โม่แข่งกันครบทั้ง สิบ คู่เริ่มด้วยคืนวันเสาร์อัดกันไป เจ็ด คู่ ไบรตันเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง คริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮม ศูนย์สอง ฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์ สี่หนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์หนึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตัน สี่ศูนย์ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์สอง ต่อด้วยคืนวันอาทิตย์โม่แข่งกันไปอีก สาม คู่ บอร์นมัธเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง วูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซี สองหก และปิดท้ายด้วยคู่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ไปดูอันดับตารางคะแนนเมื่อฟาดแข่งกันจบนัดที่ สอง จ่าฝูงเป็นแมนซิตี้แข่ง สอง มี หก แต้ม อันดับ สอง ไบรตัน หก แต้ม สาม อาร์เซนอล หก แต้ม สี่ ลิเวอร์พูล หก แต้ม ห้า สเปอร์ สี่ แต้ม หก ฟอเรสต์ สี่ แต้ม เจ็ด นิวคาสเซิล สี่ แต้ม แปด เชลซี สาม แต้ม เก้า เวสต์แฮม สาม แต้ม สิบ แมนยู สาม แต้ม สิบเอ็ด ฟูแล่ม สาม แต้ม สิบสอง เบรนท์ฟอร์ด สาม แต้ม สิบสาม วิลล่า สาม แต้ม สิบสี่ บอร์นมัธ สอง แต้ม สิบห้า เลสเตอร์ หนึ่ง แต้ม และทีมที่ยังไม่มีคะแนน เซาท์แฮมป์ตัน คริสตัลพาเลซ อิปสวิชทาวน์ วูฟแฮมป์ตัน และเอฟเวอร์ตัน สำหรับโปรแกรมแข่งบักภาคฟุตบอลจะรีบทำคลิปให้แฟนๆทุกท่านได้มาอัปเดตกันทางช่องนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่อง และกดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ